ครับพี่น้องนะครับบ่ลืมว่ามันเจ้าของบ่เปิดไหม
อืม ใครอยู่บ่ <laughs> นี่แหละครับ ไมค์เหน็บหูนี่แหละครับส่วนมากทุกคนสิลืม
มัน
<laughs>
เห็นบักซ้ายมั้
อืม
แก เห็นบักซ้ายมั้
<laughs> แหบมหาเสน่ห์จ้า แม่นจ้า กระดุมอีกเม็ดยังบ่ติดแม่นครับ
ใส่
เพิ่นว่ากระดุมอีกเม็ดยังบ่ติดโอ
โอ้อีหรือโอ้้
ยขอบคุณพี่น้อง
ใส่ใจรายละเอียดเลย
โอ้ย เดี๋ยวเพิ่นผู้ส่งมาอีกพี่อันปักอีก50ดาว โอ้โฮ ขอบคุณครับ โอ้ย ขอบคุณหลายพี่น้องว่าออนซอนแก้มหัวหน้า โอ้ย นี่แหละครับ ของแท้ครับ
เดี๋ยวรออาจารย์นักดนตรีรับประทานอาหารนะครับ
พี่น้องเราทักทายทักทายถามหัวหน้าได้ครับเดี๋ยวผมสิถามหัวหน้าให้
ขึ้นเท่ากับว่าเลิกจังน้อย
พี่น้องอยากถามอิหยังนะครับผมสิถามหัวหน้าให้นะครับ
เริ่มมาสอบ สาย เลิกจังน้อยไฟเปิดเริ่มคนกับตื่นกันแค่
พี่น้อง อยาก มีคำถามอิหยังเด้อถามมาเดี๋ยวผมถามให้เด้อ
100 200ก็ ดีนะครับ
นะครับ เข้ามาแล้วครับนี่
ขออนุญาตรบกวนเสียงอีกมือหนึ่งพี่น้องครับแล้วก็มีอีกประกาศไปล่วงหน้าวันที่ 21 22 นะครับ
ครับ <laughs> อืม
พี่น้องบ้านไทยเที่ยง 21 22 ตอนนี้เปิดกลุ่มแล้วนะครับ
ครับผม
ผมบอกพี่น้องอยู่ในไลฟ์สดตอนนี้เลยว่าไผเบิ้งไลฟ์จบมือนี้สิแจกบัตรฟรีแม่ปุ๋ยออสเตรียจอดแจกบัตรฟรี50
อืม
บัตรสำหรับคนที่เบิ้งไลฟ์จ
ป๊าด ครับ
บในกลุ่มปิดมือนี้นะครับ
ครับ พี่น้องเพิ่นถามมาว่ามื้อนี้หัวหน้าคือตื่นเต้นคือเป็นห้าวๆแท้น้อเพิ่นว่า
เป็นข่าวครับอย่าง มันบ่พอ
<laughs> นั่น
เครื่องเสียงแหบเครื่องสิมาหลงเนื้อนี่อย่างอายคนตายเลย
อืม เขาว่าบ่แม่นน้องแอนมาบ่คือห้าวว่าซั่นนี่อ้าว <laughs> อ้าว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 
บ่แม่นหน้าแดงซื่อๆเด้พี่น้องทั้งแดงทั้งหลอกเด้อ
นั่นพี่น้องหัวขวัญยังไงว่าซั่นนี่เอาแล้วเอาแล้วนะครับ พี่น้องมีคำถามบ่พี่น้องมีคำถามบ่ นะครับ นี่เพราะว่าอีกจักหน่อยอีกประมาณ
21 22 เป็นน้องบูธน้องจักรพันธ์นะครับวันที่ 1ที่2พฤศจิกาก็จะเป็น
นะครับ ป๊าด
พี่ตรี
ชัยณรงค์ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ พี่น้องเราติดตามเพจไว้เด้อครับ อย่าบ่อยากให้พลาดทุกการรับชมทุก EP เพราะว่าแต่ละ EP นี่สุดพิเศษอีหลี
เชียร์ตลอดเชียร์ตลอด
แม่นครับ มาพี่น้องเราเชียร์บอยแอนบอยแอนสนั่นเลยมาเทื่อนี้เอาขอบคุณพี่น้องเด้อครับ พี่น้องครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ซ้ำได้ออกงาน
อืม <laughs>
ซ้ำได้ออกงานครับพี่น้องเดี๋ยวอีกจักหน่อยก็ได้ออกงาน
นะครับ
รุ่นมือต่อมือที่กัน
ขอบคุณ 30ดวงดาวคร
ขอับคุณครับขอบคุณ 30 ดวงครับ
บ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ฮักกันผู้มีหลายก็ปันให้เด้อครับ พี่น้องครับ ผู้บ่มีก็บ่เป็นหยังนะครับ กดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คอมเมนต์ให้กันเรื่อยๆนะครับ พี่น้องครับยังอยู่ 1,700
โอ้พี่น้องเบิ่งทาง1,700
แม่นครับมาหลาย
เบิ่งอ่ะเบิ่งไอ้เบาเนี่ย
<laughs> พี่น้อง
ก็สิลองเพลงให้ฟังก็ได้
อืม
เอาเสียงแหบๆนี่ละลอง
เรื่องแหบๆโอ้อีก100 200 500ดวง โอ้ขอบคุณ
โอ้ยได้นางผมกาเลยสิเจอเซินเดินกว่ากระจังว่าผู้ทันภาษีโอรับทางคอยตรงจะมาฟ้อนคู่ข่อยเอาดาวแน่เร็ว มาฟ้อนคู่ข่อยได้ดาวแน่ ได้จักพันแล้วดาว
ตอนนี้1,003ดาวโอ้โหเมื่อกี้ยังอยู่200อยู่มาอยู่นี่แป๊บเดียว
1,700 กว่าคน โอ้โหยเดนางผมข้าวแล้วสิเจอตื้นเดินก่อนก็จำว่าผู้ทอนตาสีโอลำทางก่อนผู้ทอนเท้าสีเดินก่อนวีเบิร์นวีเบิร์นนี่วีเบิร์นนี่วีเบิร์นเอาเซินแหม่เซินแหม่
นะ โอ้ 20ดาวพี่แจ้ว วีเวน
วีเบิร์นวีเบิร์นนี่ก็หมายถึงพืชปีกกลางหางออก ผู้ทอนดาวสีเดินก่อนวีเบิร์นวีเบิร์นนี่วีเบิร์นนี่วีเบิร์นวีเบิร์นแน่นางเอ้ยผมขอเชิญพี่น้องให้มาจ่องนำกันนี่ละเจ้าหัวหน้าแก้วที่เด็ดนั้นก็มีมัดเด็ดคำขึ้นคือเรื่อง
24 ดวงดาว 50 ดวงดาว โอ้ขอบคุณครับพี่สุดารัตน์อีก 50
เสียงเหนือใจแป้ลำใส่คุณค่าสมราคาค่าจ้างสักหังแบ่งแข่งขัน
พี่กสันอีก 50แค่คนกันเอง 100
เทือนึงนั่นแต่ลำแข่งเล่าเวียงเทือนึงนั่นเทือนึงนั่นเทือเทือนึงนั่นแต่ลำแข่งเล่าเวียงเสียคะแนนแต่ก็บ่ลืมผมทอดแฟน
พี่พราวอีก 100 มีเงินมีทองอีก 50 โอ้ขอบคุณพี่สาว
เขาแต่งไว้ตะกันเงินความพำเขาแต่งไว้ตะกันเงินความพำเรื่องความคำกะได้ถึงใบแรงถึงดอก
พี่อัชราพันธ์อีก 50
พวกพี่น้องพี่พี่น้องพี่พี่พี่น้องพี่พี่พี่น้องจะเปล่าตื่นตกใจก็บอกมีไฟพัน
ปาด อยากเห็นหน้าคนเรานะโอ้ขอบคุณพี่
เอาเจ้าก็บอกขอบคุณดาวเนี่ย
ปัทมาพร
ขอบคุณดาวสักคนสิขอบคุณดาวแสนดวงค่ะ
100 ดวงดาว ขอบคุณดวงดาว ขอบคุณพี่น้องโอ้เลย1,800มาเร่งๆเลยครับพี่น้องครับขอบคุณเด้อ นี่ครับนี่คือบางหลังขอบคุณพี่แฮปปี้50ดวงดาวครับผมรอยยิ้มพี่บอยได้มาแต่ไสน้อคือตาหักแท้เต้าหยองมาบ่ครับเต้าหยองบ่ได้มาครับน้องติดงาน
เต้าหยองกุละอีกโดนเติบอยู่หัวกะมาเนาะวนเวียนกันได้อยู่กับน้องเว้ย
นะครับ แม่นครับ เดี๋ยวให้เฮามีคอนเทนต์ที่ดีๆนะครับอยากให้น้องได้แสดงเต็มที่จังสิให้น้องมานะครับ
ผมกับ ทักหาน้องเป็นประจำอยู่ครับสอนน้องฟ้อนเพิ่นฟ้อนงามแบบนี้เนี่ย
ครับ สอนน้องฟ้อนกำลังฟ้อนงามครับตอนนี้
ฟ้อนตึ๊บ เต้าหยองฟ้อนงามแล้ว สอนล่ำสอนเบาสอนยาง
กำลังเว้าแน่ละครับซุมื้อนี้ว่างหันล่าสุดก็เว้าแน่ละ
เริ่มเบาแล้วเด้เห็นบ่มือไปมัจจรีไอ้พระเหรียญเป็นใบ
แม่นครับ กำลังเก่งโอ้ขอบคุณดวงดาวด้วยพี่น้องด้วยครับเมื่อกี้อยู่200เอามาอีกแล้ว35 100